ชื่อเมนูวันนี้ก็คือตำซั่ว <laughs> มาจำได้ปะ
ตำถาดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยตำซั่วมันมีจีนต้องตำซั่วใช่ไหม
โอ้ยมาปวดหู
<laughs> ตำซั่วปูม้าปลาร้าทะเลคลุกลาบโอ้โหทุกคน
ทุกคนจำชื่อนี้ไว้เดี๋ยวตอนกินจะเปลี่ยนไปอีกค่ะ
แซลมอนไข่ดาวชิ้นนี้
มองชุบ
เป้าเดียวนะ บีบี เล่นซ่อนแอบปะ ปิดตานับก่อนให้หมามาแอบ หมามาอยู่ไหน ดูดิมีไหมมีไหม มีไหม ไม่มี ไม่มีหมาไปแอบอยู่นู่นเปล่าอยู่หลังโทรทัศน์เปล่าโทรทัศน์อะ อยู่โทรทัศน์เปล่าไปดูดิโทรทัศน์มีเปล่าไหนขอเสียงหมามาหน่อย
เฮล
เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเปล่าไปดูดิมีไหม
เฮล
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่มีเอาแล้วไม่มีทำยังไงอะ ทำยังไงอะ <laughs> ก็ดีใจอะมะ สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
จะบอกทุกคนว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะฮะก็อยู่บ้านเราก็จะเล่นกันแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะหากิจกรรมในครอบครัวเล่นกันนะเพราะว่าน้องบีเขาจะเบื่อมากเลยอยู่บ้านเนี่ยแต่พอได้ออกไปหน้าบ้านปุ๊บนะเขาจะแบบโอ้โห
ใช่ มีความสุขมาก
ล่าเริงมาถึงเมนูในวันนี้จะบอกว่ามีเพื่อนๆไดเรกมาใน IG อีกแล้วให้แม่บุ๊กใช่ไหมเมื่อคืนเลยอยู่ๆนอนอยู่แม่บุ๊กยื่นมาเลยป๊าป๊านี่ไง
ใช่ค่ะใช่ อยากกินอยากกิน
แต่ที่เขาส่งมาคือเป็นแบบตำถาดธรรมดา
ปลาร้า
เป็นปลาร้าธรรมดาแม่บุ๊กเลยมาฟิวชั่นใหม่มาดัดแปลงใหม่นะครับเป็นตำถาดปูม้าปลาร้ายกทะเล จะจัดจานได้สวยขนาดไหนและรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะตำถาดออกมานี่คือตำซั่วนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นปลาร้าคุณโบนะครับ เป็นไงทุกคนวัตถุดิบแต่ละอย่างน่ากินไหมฮะวันนี้ทะเลนี่คือยกมาทั้งมหาสมุทรเลยนะแม่บุ๊กคัดมากับมือเลยนะทุกคนแล้วจะบอกว่าระหว่างที่เราอ่ะกำลังเลือกซื้ออาหารทะเลอยู่อ่ะเราเปลี่ยนเมนูอีกแล้วเราเปลี่ยนเมนูอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกเราแค่คิดว่าจะเอาพวกอาหารทะเลเนี่ยไปลวกเฉยๆแล้วก็มากินกับส้มตำแต่คิดไปคิดมาปุ๊บแม่บุ๊ก
อ่า
create กระทันหันเอาอาหารทะเลที่เราซื้อมาเนี่ยไปต้มเสร็จแล้วมาคลุกผงลาบอ่ะก็กลายเป็นลาบทะเลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นชื่อเมนูวันนี้ก็คือตำซั่ว มาจำได้ปะ
ตำผักไม่ใช่เหรอ
เอ้ยตำซั่วมีจีนต้องตำซั่วใช่ไหม
มาปวดหัว
ตำซั่วปูม้าปลาร้าทะเลคลุกลาบโอ้โหทุกคน
ทุกคนจำชื่อนี้ไว้เดี๋ยวตอนกินจะเปลี่ยนไปอีกค่ะ
เดี๋ยวเราเอาอาหารทะเลฮะไปต้มก่อนเลยทุกคนไปใส่อะไรก่อนคะ
ร้อนใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
ใส่ลงไปฮะดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลนะครับแล้วก็เททะเลลงไปครับ ลวกเสร็จเรียบร้อยฮะสุกหมดแล้วก็ทะเลของเรานะแล้วก็จะมาทำ
น้
<laughs> ร้อนร้อน
ำลาบค่ะ
น้ำลาบนะครับเป็นแบบน้ำลาบง่ายๆเลยทะเลคลุกผงลาบไปทำตามกันได้แค่มีผงลาบนะทุกคนสังเกตหน้าแม่บุ๊กทุกคนเหงื่อแบบออกแบบ
ร้อน ค่ะเทผงลงไปนะคะวันนี้เราใช้ผงทั้งหมด4ซองด้วยกันนะคะ
สี่ซองผงลาบครับนี่ฮะใส่ลงไปเลยครับง่ายๆครับเป็นแบบว่าวิธีเร่งรัดนะฮะในการทำลาบลาบนี่เป็นอาหารของอีสานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เหมาะกับส้มตำเลยวันนี้
อาหารเหนือก็มีนะแต่ว่าเป็นลาบแบบเหนือ
ลาบเป็นลาบยังไงคะอาหารเหนือ
เดี๋ยวไว้ทำให้ดูค่ะ
โอเคแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
ใส่น้ำนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เทน้ำลาบของเรานะคลุกลงไปในทะเลของเราครับไปฮะ แซ่บๆทุกคนนี่ฮะมีข้าวคั่วด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปตำซั่วกันดีกว่านะโอเคแป๊บนึงฮะ
ค่ะ
ทุกคนลืมบอกวันนี้แม่บุ๊กจะทำเห็ดเข็มทองทอดด้วยเพื่อจะมากินกับตำซั่วนะแล้วก็ทะเลคลุกลาบของเราฮะมีหลายคนถามว่าเฮ้ยแม่บุ๊กทอดเห็ดเข็มทองไงให้กรอบนะฮะเดี๋ยวมาทำให้ดูครับไปนี่นางกำลังทำเลยฮะทำเลย
ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ
อ่ะเตรียมน้ำมันไว้ทุกคนนี่ฮะแม่บุ๊กเตรียมไว้แล้วครับเราไม่ทอดเองเหรอม้าวันนี้ ฮะ
น้องใหญ่ทำให้แม่เป็นคนที่ทำของทอดอร่อยมาก ทุกคนที่ติดไว้หมูทอดแม่คือ
หมูทอดนี่คือสุดยอดนะแป้งนี้ใส่อะไรบ้างอ่ะก็แค่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำเย็น
น้ำเย็นแม่บอกว่าเวลาเราทำแป้งเปียกค่ะให้ใช้น้ำเย็นจะทำให้ของทอดกรอบ
โอเค มาเลยครับนี่ฮะแล้วก็ชุบลงไปในแป้งเปียกตอนแรกแม่บุ๊กทำเองตอนนี้ไม่ทำแล้วนะฮะ เสร็จแล้วทุกคนนี่ฮะเห็ดเข็มทองทอด กรอบแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปทำตำซั่วกันทุกคนวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกแล้วฮะ มาถึงใส่เลยเหรอ
เจ๊จะรีบไปนอนแล้ว
โอเคใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมพริกใส่หมดพริกใส่หมด
ไอโบ
เอาเตรียมมาไม่ใส่เตรียมมาทำไม
แซ่บอีกแล้วทุกคนวันนี้
จากนั้นนะคะเราจะใส่เป็นถั่วฝักยาว
หลังจากนั้นเราก็ใส่
มันตาล
ตาลปี๊บมะพร้าว อ่ะไปนอนกันทุกคนไปเลิกทำแล้วไป แล้วก็ใส่มะเขือลงไป หลังจากนั้นก็ใส่มะละกอลงไปไม่ต้องใส่หมดนะครับเหลือไว้เอาไปทอดอ๋ออย่ายุ่ง คือต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นการตำการยำอะไรเกี่ยวกับพวกยำยำตำตำพวกนี้อีสานเนี่ยต้องให้เขาใส่แล้วไปกัน ขนมจีนนี่ท่านี้ท่านโดนสักกับ2 ทีแล้วหลับนอนเลยยาวเลยพรุ่งนี้ค่อยตื่น
อยากนอน
โอ้ยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขอไปจัดจานก่อนแล้วกันนะครับไป ทุกคนมาแล้วเสียงปรบมือให้แม่บุ๊กหน่อยค่ะโอ้โหกว่าจะทำเสร็จนี่ทำไปล้างจานไปทำไปล้างจานไปมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหนักมื้อหนึ่งนะทุกคนคอเลสเตอรอลก็เยอะนะทุกคนนะจะบอกว่ามื้อหนักๆแบบนี้กินแบบแตกๆแต่ตัวไม่แตกฮะเขาอยู่กับเราอีกแล้วครับด้วย
อมารีไฮไฟเบอร์ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อยู่กันมายาวนานนะทุกคนแล้วก็อยู่กันไปอีกประมาณสัก
ตลอดไปเลยค่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะมีหลายคนเข้าใจผิดนะบอกว่าเฮียกินยาลดน้ำหนักแล้วไม่อ้วนไม่ใช่ยาลดน้ำหนักทุกคนเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ เป็นไฟเบอร์ค่ะ
เป็นไฟเบอร์นำเข้าจากอเมริกานะทุกคนแล้วก็ช่วยดีท็อกร่างกายเรานะขับของเสียตอนเช้านะครับเพียงแค่ทานวันละ1ซองก่อนนอน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับคนธาตุหนักแนะนำทาน2ซองนะคะ
ตื่นมาทานน้ำเปล่า2แก้วรับรองคล่องเลยแล้วที่สำคัญคือไม่ปวดบิดมีส่วนผสมนี่ก็เคยพูดไปแล้วมีทั้งผงแอปเปิ้ลผงผักขมผงกีวี
ผงกีวี ใช่ผงบรอกโคลี
ผงขึ้นช่ายผงมะขามป้อมแล้วก็ผงสมอไทยนะทุกคนนะใครสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้นะครับที่เพจใหม่ของอมรีไฮไฟเบอร์นะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนี้เลย
เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับรู้สึกวันนี้จะมีโปรโมชั่นด้วยไม่รู้โปรโมชั่นอะไรลองเข้าไปดูทุกคนรับรองคุ้มอ่ะวันนี้นะบอกเลยว่าสุขภาพดีได้ใกล้ตัวเรานะครับเป็นดีท็อกพรีเมียมใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
บอกแล้วสารสกัดนี่คือนำเข้าจากต่างประเทศหมดเลยนะทุกคน
ใช่ค่ะจะบอกว่าสารสกัดนำเข้าจาก7ประเทศนะคะ
7 ประเทศเลยเหรอ 7 ประเทศเลยนะทุกคนโอเคยังไงก็ลองสั่งซื้อดูนะครับที่เพจอ่มรีไฮไฟเบอร์นะขึ้นอีกรอบนะครับขอบคุณคร
ใช่ค่ะ ต้องค่ะ ใช ขอบัคุณค่ะ
บ ไปไม่ต้องกลัวเดี๋ยวคืนนี้โคลาซองก่อนนอน
ถูกต้องค่ะเช้ามาโล่งคล่องค่ะ
รับรองตื่นมา โล่ง
สบาย
เขาจะไปลากในลำไส้เราออกมาให้หมดทุกคนแล้วไม่ปวดบิดจะนั่งสบายๆท้องเป็นลาบมาทุกคนตำซั่วอันนี้เป็นฝีมือของโบนะฮะที่สำคัญจะบอกเลยวันนี้คือเห็ดเข็มทองมาได้ไงก็ไม่รู้วันนี้2เด้งเลยทุกคนที่มาโดยไม่ได้นัดหมายคือคลุกผงลาบกับเห็ดเข็มทองทอด
ใช่ คุณโบค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ไม่ได้คิดไว้เลยนะมาคิดตอนซื้อแล้วเมื่อกี้เห็ดเข็มทองก็มาทำตอนที่กำลังจะทำส้มตำนะฮะขอเห็ดเข็มทองก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน กรอบๆแล้วบีบให้ดูฟังนะ กรอบมากเอาน้ำเนี่ยฮะน้ำตำซั่วราดลงไปฮะ แล้วก็
เป็นไงคะ
ไม่รู้อะ เห็ดเข็มทองมันกรอบแบบหอมแป้งอะทุกคนเคยกินไหมของทอดแล้วมันจะหอมแป้งทอดแล้วไม่กินเห็ดเข็มทองนิดๆอันนี้เป็นเมนูฟิวชั่นแบบมั่วๆ เฮ้ยแค่เห็ดเข็มทองจุ่มกับไอ้น้ำตำปลาร้านี่ก็อร่อยแล้วอะ
อร่อยค่ะ
โบมตำอร่อยอยู่แล้วทุกคน
ใช่โบเป็นคนตำอร่อยมาก
ส้มตำก่อนแล้วกันนะมาม่าทำยังไงเคยเห็นเขาทำอย่างเงี้ยทุกคน
ยังไงคะ
หมุนอย่างนี้เหรอ
อ๋อใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
รู้ป่ะเฮียไม่เคยเห็นใครทำแบบเนี้ยจนมาคบกับแม่บุ๊กเพิ่งเห็นเขาทำแบบเนี้ยแล้วก็เพิ่งรู้ว่าคนอื่นเขาก็ทำกัน
ใช่
ปกติเฮียกินไงป่ะดึงขึ้นแล้วก็ใส่ปากเลยแต่เห็นแม่บุ๊กมานั่งหมุนอยู่เงี้ยเขาหมุนอะไรอ๋อหมุนแล้วมันกินง่ายขึ้น
นี่ไงคะเป็นคำ
เป็นคำ แต่ว่ากินอย่างเงี้ยมันไม่สะใจอะมา ต้องกินแบบเนี้ยดึงขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเข้าปากดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเข้าปากเลยมันอร่อยกว่าที่จะมานั่งหมุนใครเป็นมั่งฮะ
แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะ
เอาละทุกคนกินแต่ตำซั่วแล้วตอนนี้นี่ต้องอย่างนี้ทุกคนอย่าหมุนหมุนไม่อร่อย ใช้มือเลยนะทุกคนนี่แซลมอนใส่ลงไปในนี้เลยครับนี่ คลุกกับน้ำแซ่บอีกแล้วมาม่าทุกคนวันนี้
อร่อยมาก
แซ่บๆกันเลยอ่ะคือช่องเราเนี่ยไม่ค่อยถนัดเมนูแซ่บนะ
ใช่ค่ะ
ต้องยกให้โบไอ้พวกของแซ่บๆอ่ะ นี่ทุกคนแซลมอนฮะมาม่า
อืม
เอ้ยลืมไปเราไม่ได้มีแซลมอนสดอย่างเดียวเรามีแซลมอนเขาเรียกอะไรนะเอาไปลวกแล้วเพราะว่าบุ๊กไม่กินของดิบนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือดีมาก ทุกคนดูไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งปิดนะดูว่าเราจะกินหมดไหมวันนี้ แล้วก็จุ่มซีฟู้ดด้วย นี่ นี่ทุกคนแซลมอนแม่บุ๊กเอาไปลวกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยฮะจัดไปค่ะนี่ล่าสุดจะบอกว่าเพจอมรีไฮไฟเบอร์เนี่ยหายไปเลยเพจเก่าเขาหายไปเลยทุกคนตอนนี้กำลังทำเพจใหม่ขึ้นมาอยู่ไงก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้ววันนี้บอกแล้วมีโปรด้วยลองไปดูโปรเขาวันนี้บอกเลยว่าจัดโปรเต็มลองไปดูครับแต่อันนี้กินแบบไหนถึงอร่อยมามะ เห็ดเข็มทองทอดใส่แซลมอนข้างบน นี่ แล้วก็ ราด น้ำปลาร้า
อืม
อะไรคะ
แซลมอนอร่อยมากเลยค่ะ
แซลมอนของป้าเหรอ
ของมาม่าค่ะ
<laughs> ทุกคนเอาทะเลไปคลุกผงลาบอะแล้วจะบอกว่ายังไม่ได้กินเลยนะแต่ม้ากินเรียบร้อยแล้ว นี่ซูชิแซลมอนมามะไม่สนใจเหรอเนื้อแดงๆเลยนะ ซูมเข้ามา ที่จานแม่บุ๊ก
อร่อยมาก
กล้องนี้ ทำอะไรอยู่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ตรงเนี้ยลองกินแบบรีวิวแบบกินให้เพื่อนดูแบบนี่นะคะอ้ำอะไรอย่างเงี้ยลองทำได้ไหม
นี่นะคะทุกคน
อ้ำเลย แค่นี้เองปกติอะเวลากินอะเขาจะงุ้งงิ้งของเขาอยู่ตรงเนี้ย เสียงปรบมือต้อนรับบิววราพรครับผม ไม่ทำหน้างั้นน่ะ
จับตัวดิ
เอาดีๆไม่ได้เป็นอะไรใช่ป่ะ
จับ ไปฉีดวัคซีนมา
พูดดีๆโบเราก็อยู่บ้านเดียวกันทำไมต้องพูดเสียงดังด้วยอ่ะ ไหนตัวร้อนป่ะ
จับ
เฮ้ยปกติ
ปกตินี่หว่า
มันร้อนตรงไหนอ่ะ มันเป็นยังไง
ขั้นเนื้อขั้นตัวมัน
วันหลังนะเอาขาขึ้นมาก่ายคอเลยก็ได้เอาขามาพักที่เท้าก่อนด้วยนะมันจะนั่งไขว่ห้างไงเอาขาพักที่ขาเฮียก่อน เหยียบเสร็จแล้วก็เด้งขึ้นมา คือมันไม่เห็นหัวแล้วทุกวันเนี้ยทุกคน
เราอยู่กันเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อโอเคโอเค
ตอนเฮียทำโบโบยังไม่เห็นน้องพูดเลยนะเฮีย
เฮียเคยทำโบด้วยเหรอ
โอ้โห
ทำเมื่อไหร่
โอ้โหใหญ่พูดโอ้โหใหญ่พูดโอ้ย
นี่ คือซั่วนี่คือที่สุดแล้วอะของโบอะ
อร่อยมากเลย พี่บุ๊ค
คือถ้าเกิดเฮียมีทุนสัก
ทุกคนตอนนี้คือโบตัวคนเดียว <laughs> โบจะทำทุกอย่างไม่ได้อะ
ถ้าเฮียมีทุนสักประมาณ10 ไม่แค่โบบอกเฮียเฮียทำให้ได้อยากเอาอะไรอยากทำอะไร
คือแค่จะถ่ายอะ เฮีย
ทุกคนร้านยำของโบชื่อเลยนะยำดัมโบ้
ยำดัมโบ้
ยำดัมโบ้ไอ้บิวตั้งให้ โคตรเด็ดเลยอะ
หยุด กินกุ้งได้
อ๋อมีแซลมอนด้วยเหรอ
หมดแล้วหมดเป็นแขก
อ่ะโอเคเฮียเป็นอะไรเฮียเป็นบัง อ่ะนี่ปลาหมึก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อร่อยเฮ้ย
<laughs> หัวเราะไอ้ยังหัวเราะแปลกๆอ่ะ เฮ้ยแซลมอน
คือต้องบอกเฮ้ยเฮีย
แซลมอนไข่ยาวชิ้นนี้
ลองชุบ
เป้าเดียวนะ1 2 3 1 2 3ต่อให้เฮียชนะเฮียก็ให้รู้ป่ะ
เอาไป
ไม่เอาให้ อ่ะตอนนี้ไม้เข้าปากไปก่อน ดีไหมอ่ะ
แซลมอนมันก็คือแซลมอนไอ้เสานี่มาไงวะ
เสาไหน
มันมากับบ้านเหรอ
เสานี่เหรออยู่มากี่ปีวะเนี่ย แล้วตรงนี้มันมีมานานยัง กี่ปีแล้วที่เดินผ่านตรงเนี้ย ไอโบเป็นไรวะเนี่ยไอโบเป็นไรวะเนี่ยไอโบเป็นไรวะเนี่ยมาโบไอโบต้องไปหาหมอทุกคนแต่ถ้าตำแบบเนี้ยตำซั่วแบบเนี้ยรสชาติแบบเนี้ยไม่มีใครตำตามโบได้เพราะว่าโบเนี่ยเป็นรสมือของเขาแล้วเวลาเขาตำเนี่ยเขาจะไม่บอกด้วยว่าใส่อะไรเท่าไหร่เขาใส่ไปเลยเขาอยากใส่อะไรเขาใส่เลยแต่ทะเลคลุกผงลาบเนี่ยทุกคนลองไปทำตามดูแซ่บจริงๆแล้วก็ท้ายนี้ทุกคนก็ฝากด้วยครับสำหรับอมรีไฮไฟเบอร์นะแล้วก็เพจ Facebook ใหม่นะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะครับวันนี้มีโปรแบบจุกๆเลยทุกคนลองเข้าไปดูทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกินแตกๆแต่ตัวไม่แตก1ซองก่อนนอนคืนนี้ทุกคนตื่นมาโล่งอยากได้ประมาณ3ครั้ง
อยากได้กี่ครั้ง
จัดมา3ครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ